พอตกตอนเช้าก็เข็นรถหาขอเขา หมาไล่หมาเฮาพวกผมก็บ่เคยแค่ หมอลำขอเขามาขอเขาแล้วเด้อแม่ เป็นจังใดแน่ลำเมื่อคืนถือใจเจ้าบ่
ใครจะนั่งให้ซื่อๆใครจะนั่งนิ่งอยู่พี่น้อง ไอ้ย่อมันกินนั่นจะขึ้นโต๊ะ อย่าไร อยู่น้ำไข่บ่เลยคืออยู่น้ำแม่ทอมอนไหน
ย่องบ่ได้
อ่า บ่ได้จะปีนขึ้นโต๊ะแต่นั่นไหน อืม เด็กน้อยมันดื้อพี่น้องเอ้ย บางคนว่าโอ้ยสมาธิสั้น อันนั้นอันนี้แล้วจะเป็นอะไรก็สร้างเถอะพี่น้องลูกข่อยข่อยแพงคือเก่าหั่นแหละดื้อกับลูกข่อยขี้ไร่กับลูกข่อยเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจตามนั่น ไปหาหมอปุ๊บบ่ได้ดีปั๊บเลย หมอก็บ่แม่นเทวดาพี่น้องเอ้ย อืมแต่พาปรึกษาเขาได้ก็ปรึกษา นี่แต่ว่าไปหาหมอเด้อพาลูกไปหาหมอพอกับแม่เลี้ยงลูกบ่เป็น ไปอยู่ บ่อยากไปให้ลูกเป็นบ้าก่อนนังสิพาไปพี่น้องเอ้ย ลูกบ่ได้เป็นบ้าก็บ่ได้พาไปดอกปกติดีอยู่เพียงแต่เด็กน้อยมันดื้อมันก็ปีนหันปีนหนีธรรมดาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
เกิดมาทรมานเฉพาะใหญ่มาจากใจกระบุ ใจบุฮู้ ใจผู้เดียว ใจทรมานพ่อแม่ใหญ่มามันทรมานแม่อีก อันนี้พ่อเพิ่นบ่ยั่งคือพ่อเพิ่นยั่งอยู่ก็ ก็สิสำได้ที่ทรมานพ่อ